มีคนเขาอุปมาว่า ชีวิตเนี่ยคือการเดินทาง อันนี้เป็นอุปมาที่เรา ได้ยินอยู่บ่อยๆ การดำเนินชีวิตก็คือการเดินบนเส้นทาง ที่ทอดยาว แต่เราไม่รู้ว่า มันจะยาวไปถึงไหน และข้างหน้าจะเป็นอะไร คนที่เดินทางเนี่ย มีอยู่หลายประเภทนะแต่มีสองประเภทใหญ่ๆที่ น่าสนใจนะ ประเภทแรกคือนักท่องเที่ยว ประเภทที่สองคือนักสำรวจ นักท่องเที่ยวเนี่ย เวลาเขาเดินไป ที่ไหนก็ตาม ก็จะแสวงหาความสะดวกสบาย ไปหาที่ที่มันมีวิวทิวทัศน์สวยงาม แล้วก็ปรารถนานะ สิ่งที่ ให้ความร่มรื่น ถ้าไปเจอเส้นทางไหนที่ มันขรุขระ เป็นทางชัน มีหญ้ารก หรือว่าเป็นที่ที่ทุรกันดารเขาก็ไม่ชอบ จะบ่นโวยวาย ขัดอกขัดใจ เพราะว่า เขาแสวงหาความสะดวกสบาย หรือว่าสิ่งที่ถูกใจ ที่ที่มัน มีร่มเงาแดดไม่ร้อนมีลมเย็นสบาย ถ้าเจอไหนที่อากาศร้อนอ้าว ก็จะ หงุดหงิด นี่ใจนักสำรวจนะสำรวจเนี่ย ไม่ว่าเดินทางไปที่ไหน มันจะลำบากยังไงเขาก็ ถือว่า ได้ความรู้ จะไม่หงุดหงิดหัวเสีย แม้ทางจะลำบาก อยากจะรกทางจะชัน เพราะว่าได้รู้ว่าตรงนี้มันเป็นอย่างนี้ ตรงนี้ทางมันรก ตรงนี้ มันทุรกันดาร ก็พอใจเพราะได้ความรู้ วิสัยของนักสำรวจนี้ก็ เป็นผู้ใฝ่รู้ ไม่ได้แสวงหาความสะดวกสบาย ถ้าเจอสถานที่ที่มันร่มรื่น มีธารใสมีน้ำตก เขาก็พอใจไม่ใช่เพราะว่ามัน ถูกใจ แต่เพราะ ได้ความรู้ว่าตรงนี้ มันมี ธรรมชาติแบบนี้นะ เวลาเจอถิ่นทุรกันดาร แม้จะเป็นทะเลทรายนะ นอกจากเขาจะพอใจที่ได้ความรู้แล้ว เขาจะสำรวจต่อไปนะว่า มันมีอะไรให้เรียนรู้บ้าง อาจจะพบว่ามีแมลงบางชนิด อาจจะพบว่ามันมีงูบางชนิด หรือว่ามีแมลงป่องตะขาบ ซึ่ง ล้วนแต่เป็นสัตว์ที่มีพิษ แต่ว่าเขาก็ได้ความรู้นะว่ามันมีสัตว์ชนิดนี้อยู่ ส่วนนักท่องเที่ยวถ้าเจอ สัตว์เหล่านี้ก็จะ ตกใจไม่ชอบรังเกียจ มีความขยะแขยง นักสำรวจนี่แม้เจอความยากลำบากยังไงเขาก็ ถือว่า ดีทั้งนั้นเพราะว่าได้ความรู้ เจอสัตว์ที่มีพิษจะเป็นแมลง ผึ้งต่อแตน หรือว่า สัตว์เลื้อยคลานที่อันตรายเช่นตะขาบงู เขาก็อยากจะรู้นะว่า มันมีพิษแค่ไหน ในความอยากจะรู้ว่า มันมีพิษอย่างไร หรืออยากจะรู้นิสัยธรรมชาติของมัน บางครั้งก็อาจทำให้เขาต้อง เจ็บต้องปวดเพราะถูกมันกัดมันต่อย แต่เขาก็ไม่ได้โมโหโกรธา ก็ถือว่า ยอมแลกเพื่อได้ความรู้ แล้วบางทีก็จำเป็นนะถ้าต้องการรู้ว่ามันมีพิษแค่ไหน มันมี นักธรรมชาติวิทยาคนหนึ่งนะ มีชื่อมากเพราะเป็น คนที่ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับแมลงต่างๆทั่วโลก และส่วนใหญ่ก็เป็นแมลงที่มีพิษ มดผึ้งต่อแตน จะทำความเข้าใจ นิสัยใจคอธรรมชาติมันก็ต้องยอมเจ็บยอมปวดเพราะถูกมันต่อยถูกมันกัด แต่เขาก็ยินดี ก็ถือว่าแลกเป็น สิ่งที่ต้องแลกเพื่อได้ความรู้ แล้วเขาก็เชื่อความรู้นี้มันเป็นประโยชน์นะ ต่อมนุษยชาติ และตอนหลังการถูกต่อยเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็น ผลข้างเคียงจากการไปศึกษาธรรมชาติของแมลงหรือสัตว์เหล่านี้ บางทีต้องยอมให้มันต่อยเพื่อที่จะได้รู้เลยซ้ำนะว่า ไอ้พิษของมันเนี่ยมันรุนแรงแค่ไหน เพราะเขาตั้งใจจะทำดัชนีหรือว่า คะแนนนะ ของพิษ ของสัตว์ชนิดต่างๆตั้งแต่0ถึง4 4นี่ถือว่าหนักมาก ไอ้แมลง เช่นต่อแตนชนิดนี้เนี่ยมันมีพิษแค่ไหน อยากจะรู้ต้องให้มันต่อยให้มันกัด ถามว่าเจ็บไหมปวดไหมปวดนะแต่ว่า เขาไม่ได้ทุกข์เลยเพราะว่าเขาได้ความรู้ ก็เลยรู้ว่า ผึ้งนี่ ส่วนใหญ่แล้วนี่ พิษของมันก็แค่2นั่นแหละ แต่ต่อแตนบางชนิดนี่พิษของมันนี่ถึง4เลยทีเดียว ความรู้แบบนี้จะได้มาก็ต้องยอมเจ็บนะยอมให้มันต่อย นี่เป็นวิสัยของนักสำรวจนะก็คือว่า ไม่กลัวทุกข์ไม่กลัวลำบาก และบางทีก็เข้าหามันซะด้วยเพราะว่าเป็นส่วนของการ เรียนรู้หรือการ ได้ความรู้ และธรรมชาตินักสำรวจเป็นอย่างนั้นแหละนะคือว่า ไม่ได้แสวงหาความสะดวกสบาย แต่มุ่งที่จะแสวงหาความรู้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเส้นทางที่เดินสถานที่ที่ไปสำรวจมันจะ ลำบากอย่างไร เขาก็ไม่ได้ทุกข์ ไปกับความยากลำบากแถมยินดีด้วยซ้ำ เพราะได้ความรู้ เวลาคนเราดำเนินชีวิตเนี่ยนะ ส่วนใหญ่ก็ ดำเนินชีวิตอย่าง นักท่องเที่ยว คือ แสวงหาความสะดวกสบายจากชีวิต อะไรที่มัน ถูกใจก็ เข้าหา และแสวงหา แต่ปัญหาคือว่ามันไม่มีอะไรที่จะ ถูกใจเรา 100% ในชีวิตนี้มันก็มีทั้งสิ่งที่ถูกใจแล้วก็ไม่ถูกใจ ในคนที่แสวงหาความถูกใจ เราเจอสิ่งที่ไม่ถูกใจ ก็เกิดความทุกข์เกิดความ หงุดหงิดเกิดความแค้นเคือง เกิดความเครียดไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียง ในการที่แสวงหาสิ่งที่ถูกใจก็ทำให้คนจำนวนมากกลายเป็นผู้ใฝ่เสพ ใฝ่เสพ ใฝ่เสพสิ่งที่ถูกใจ อันนี้เรียกว่า ใช้ชีวิตเหมือนกับนักท่องเที่ยว แสวงหาแต่สิ่งที่ถูกใจสิ่งที่ปรนเปรอตน ความสะดวกสบาย แต่ชีวิตแบบนี้มันก็ มักจะลงเอยด้วยความทุกข์นะ เพราะอย่างที่บอกเนี่ยมัน ไม่ใช่ว่าจะมีแต่สิ่งที่ถูกใจ บนเส้นทางชีวิตนี้ แต่สิ่งที่ไม่ถูกใจนี่มันมีมากกว่าด้วยซ้ำ และแม้แต่สิ่งที่ถูกใจมันก็ถูกใจประเดี๋ยวประดาวชั่วครั้งชั่วคราว เพราะว่าใจของเราก็เปลี่ยนไปอยู่เรื่อย สิ่งที่เคยชอบ ครั้นได้มา ก็อาจจะมีความสุข มีความเพลิดเพลิน แต่พอผ่านไป มันก็ไม่มีความสุขซะแล้วมันเบื่อ มันอยากจะได้อะไรที่มันแปลกกว่านั้นอะไรที่มัน มากกว่านั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เคยถูกใจ พอผ่านไป มันก็กลายเป็นไม่ถูกใจไปซะแล้วหรือว่า กลายเป็นสิ่งที่ธรรมดา อันนี้ก็เราก็สังเกตได้จากชีวิตของเรา ซื้อเสื้อผ้าซื้อรองเท้า หรือว่าโทรศัพท์มือถือ ข้าวของเครื่องใช้ ไอ้ที่ซื้อมาก็เพราะมันถูกใจ แต่พออยู่ไปอยู่ไป ก็กลายเป็นเบื่อไม่ใช่แต่ สิ่งของ และสิ่งที่เป็นนามธรรม เช่น ตำแหน่งเกียรติยศ คนที่อยากเป็นครูใหญ่ ที่ตอนที่ได้เป็นก็มีความสุข แต่พออยู่ไปอยู่ไปเป็นครูใหญ่ไม่ได้ 3-4 ปีมันเริ่มเบื่อ อยากจะเป็นผู้อำนวยการบ้างนะ หรืออยากเป็น อะไรที่มันใหญ่กว่านั้น อาจจะอยากจะเป็นสส แทน หรือเป็นนายกอบต.เพราะมันดูโก้มันดูเก๋ดูมีอำนาจมากกว่า และสิ่งที่ถูกใจมันก็เป็นของชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็ต้องแสวงหาไปเรื่อยๆ จนบางที มันแสวงหาไม่จบไม่สิ้น อันนี้ก็เป็นธรรมชาติของผู้ที่ แสวงหาความถูกใจ นะ ไม่ต่างจากนักท่องเที่ยวที่ ท่องเที่ยวไป เรียกว่า จากเที่ยวเมืองไทยทะลุปลุกโปร่งแล้ว มันก็ไม่มีความสุขมันต้องไปไกลกว่านั้น ไปประเทศเพื่อนบ้าน ไปแล้วก็ยัง ไปสักพักก็เบื่ออยากจะไปข้ามทวีป แล้วก็ แสวงหาความพอใจความถูกใจไม่จบไม่สิ้น แต่ว่า มันไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเดียวเพราะว่าเจอความไม่ถูกใจเจออุปสรรคเจอความยากลำบาก ซึ่งเป็นธรรมดาของชีวิต สิ่งที่ไม่ถูกใจเราทางพระเรียกว่าอนิถารมณ์ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่ไม่น่าพอใจรวมทั้งเหตุการณ์ เรียกว่าโลกธรรม8แต่ที่มันเป็นปัญหาจริงคือโลกธรรม4ที่เป็นฝ่ายลบนะ คือเสื่อมลาภเสื่อมยศ นินทาและทุกข์ ไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็คือสิ่งที่ทุกคนต้องเจอ ถ้าเราแสวงหาแต่ความสะดวกสบายติดสุขติดสบาย พอมาเจอสิ่งเหล่านี้เข้าก็เกิดความ ทุกข์เกิดความคับแค้นเกิดความเศร้าเกิดความ กลัดกลุ้มวิตกกังวล อย่างตรงข้ามถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ที่ มีชีวิตอย่างนักสำรวจ เราคิดที่จะตั้งใจที่จะเรียนรู้จากทุกสิ่ง แม้ว่าจะเจอสิ่งที่เป็นลบนะ ทำงานแล้วล้มเหลว คนธรรมดาคนส่วนใหญ่ก็จะทุกข์อาจจะโวยวายเสียอกเสียใจ แต่คนที่ใฝ่รู้เขาก็จะพบว่า อะไรมันทำให้เกิดความล้มเหลวขึ้น ความล้มเหลวก็มันก็ให้ความรู้กับเรา เวลาเงินหายของหาย คนส่วนใหญ่ก็เอาแต่ เศร้าโศก เสียใจ คับแค้น แต่คนที่ใฝ่รู้เนี่ยนะ เขาจะ มองว่าเนี่ย เขาได้เรียนรู้อะไรบ้างจากเหตุการณ์เหล่านี้ จะเรียนรู้ว่าเป็นเพราะเราประมาทเป็นเพราะเราสุภาพสับเพร่าเผลอเลอเลินเล่อ หรือจะรู้ลึกไปกว่านั้นว่า มันไม่มีอะไรที่เป็นของเราเลย สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ มันอยู่กับเรา มันไม่ได้เป็นของเราจริงๆนะมันเป็นของชั่วคราว อันนี้ถือว่าได้ความรู้นะถือว่าได้กำไร นะเสียของเสียทรัพย์แต่ได้ปัญญาได้ความรู้ความเข้าใจในสัจธรรม เวลาเจ็บเวลาป่วยนะ คนที่สรรหาความสุขความสุขสบายก็เอาแต่ตีโพยตีพาย ทำไมต้องเป็นฉัน แต่ถ้าเรา เป็นคนที่มีใจใฝ่รู้อย่างนักสำรวจเนี่ยเราก็จะ ได้เรียนรู้หลายอย่าง นะว่าที่เจ็บป่วยนั้นเนี่ยเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะเรา พักผ่อนน้อยไป เป็นเพราะเราไม่ออกกำลังกายเป็นเพราะเราไม่คุมอาหาร เป็นเพราะเรา เครียดเกินไป ก็ทำให้สามารถจะ ปรับปรุงการใช้ชีวิตให้มันดีขึ้น หรือยิ่งนะคือการได้เห็นว่าสังขารร่างกายนี่มันไม่เที่ยงนะ เคยเดินเหินไปไหนมาไหนได้แต่ตอนนี้ แม้แต่เดิน แค่ก้าวเดียวหรือแม้แต่ลุกจากเตียงก็ปวด ไอ้การเดินไปเข้าห้องน้ำกลายเป็นเรื่องที่ยาก แสนสาหัส เพราะ ร่างกายมันไม่เป็นไปดั่งใจ มันไม่ยอมอยู่ในอำนาจของเรา ผมก็ได้เห็นเลยนะทั้งอนิจจังทุกขังแล้วก็อนัตตา เห็นว่าร่างกายมันสิ่งที่เปราะบาง มันไม่ใช่เป็น สิ่งที่ให้ความสุขหรือหวังพึ่งความสุขจากมันได้ อันนี้เราทุกขัง หรือว่า เห็นความพร่องของร่างกาย ว่าไม่สมบูรณ์พร้อม อันนี้ก็ทุกขัง อนัตตานี้ก็เห็นชัดจากการที่สั่งร่างกายไม่ได้ สั่งให้ มันเป็นไปดั่งใจ ก็ทำไม่ได้เดี๋ยวอาจจะกายเลยใจก็เหมือนกัน อารมณ์ที่หงุดหงิด อารมณ์ที่เหงา หรือ อารมณ์ที่เดือดดาล จะสั่งให้มันสงบสั่งให้มันเย็นมันก็ทำไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าเป็นผู้ใฝ่รู้จริงๆก็จะพบว่าที่เป็นเช่นนั้นเพราะอะไร ที่โมโหโกรธาที่ มีความหงุดหงิดนะกังวลนี่เป็นเพราะอะไร เพราะ มันไม่ได้เกิดขึ้นเองลอยๆมันมีเหตุมีปัจจัย ถ้าเราไม่รู้ใฝ่รู้มันก็จะเห็นนะ มันก็ได้ความรู้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย บวกหรือลบนี่มันก็เรียกว่าดีทั้งนั้น ดีตรงที่ได้ความรู้ ทีแรกก็ เห็นว่า ร่างกายจิตใจนี่ไม่เที่ยง ใหม่ๆก็อาจจะ เข้าใจว่ามันเป็นเพราะสิ่งแวดล้อม อากาศเช้ายามเช้า ความรู้สึกก็แบบหนึ่งพอตกค่ำก็ความรู้สึกก็แบบหนึ่งอากาศร้อนความรู้สึกก็แบบหนึ่งอากาศเย็นสบายความรู้สึกก็แบบหนึ่ง หรือใครพูดดีกับเรา เราก็รู้สึกแบบหนึ่งใครพูดไม่ดีกับเราเราก็รู้สึกอีกแบบหนึ่ง อาจจะเห็นไปข้างว่าโอ้ คนที่เขาทำดีกับเราวันนี้ ไอ้เมื่อวานนี้เขา ทำกับเราอีกแบบหนึ่ง เป็นเพราะอะไรนะ เป็นเพราะว่าเราทำถูกใจเขา เขาก็เลยชมเขาก็เลยดีกับเราพอเราทำไม่ถูกใจเขาเขาก็เลยตำหนิเขาเลยต่อว่าเขาก็เลยทำไม่ดีกับเรา ก็ไม่ได้ความรู้นะ เรื่องตั้งแต่ว่า ในสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราหรือสิ่งที่คนอื่นทำกับเราหรือคนที่อยู่รอบตัวเรา นะมันก็ เอาแน่เอานอนไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเหมือนกับดินฟ้าอากาศ และขณะเดียวกันก็ได้เห็นว่าใจของเรา มันก็แปรผันไปตามสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นอากาศหรือผู้คน อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ใจของเรามันก็ไม่เที่ยง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวดีใจเดี๋ยวเสียใจ เดี๋ยวปลอดโปร่งเดี๋ยวหม่นหมอง แต่ต่อไปพอเราเฝ้าสังเกต ด้วยใจที่ใฝ่รู้ มันก็จะพบว่าจริงๆแล้วนี่ ไอ้ความทุกข์ใจเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอก นะมากเท่ากับว่าเราวางใจอย่างไร ใครพูดไม่ดีกับเราถ้าเราวางใจอีกแบบหนึ่งเราก็ไม่ทุกข์ ใครพูดดีกับเราแต่ถ้าเรา มีความระแวง เราก็ไม่สบายใจว่านี่เขาเสแสร้งหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยความ สุขความทุกข์ความดีใจความเสียใจความปลอดโปร่งความหม่นหมองนี่ จริงๆแล้วนี่มัน อยู่ที่ใจของเรา มากกว่าอยู่ที่สิ่งภายนอกไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นดินฟ้าอากาศหรือผู้คน มันก็เห็นชัดขึ้นเรื่อยๆนะว่า จริงๆแล้วนี่สุขหรือทุกข์เนี่ยมันก็อยู่ที่ใจเรา ซึ่งก็ทำให้เราเนี่ยมีอิสระ เพราะว่าพอเรารู้แบบนี้แล้ว <coughs> เราก็จะไม่ยอม ไม่เพ้อ เราก็จะดูแลจิตใจเราให้ดีไม่ปล่อยใจให้ ตกอยู่ภายใต้อำนาจการครอบงำหรือการบงการของสิ่งภายนอก ดังนั้นคนที่ ใช้ชีวิตอย่างนักสำรวจเนี่ยคือเป็นผู้ที่ใฝ่รู้เนี่ย แม้ว่าชีวิตเนี่ยมันจะไม่ราบรื่นแม้จะมี ความสูญเสียพลัดพรากความเจ็บป่วย หรือว่าเจอคนที่ไม่น่ารัก อยู่รอบตัวอยู่ใกล้ตัว ก็สามารถที่จะ รักษาใจให้เป็นปกติได้ ในขณะที่คนที่ ใช้ชีวิตอย่าง นักท่องเที่ยว แสวงหาความถูกใจ ในที่สุดก็จะไม่สามารถพบกับความสุขความสงบได้เลย เพราะว่า ไอ้โลกที่อยู่รอบตัวเขาหรือชีวิตเขานี่ มันก็เต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่ถูกใจ แม้จะมาวัดนะ มาวัดเพื่อแสวงหาความสบายใจ แต่ถ้าหากว่า ไม่มีความเข้าใจนะ ว่าอะไรอะไรที่อยู่รอบตัวเรา หรือแม้แต่ตัวเราเองเนี่ยมันก็ไม่สามารถเป็นไปดั่งใจได้ ในการมาแสวงหาความสบายใจที่วัดนะมันก็จะลงเอยด้วยความผิดหวังด้วยความเครียด มันก็ไม่ต่างจากคนที่อยู่นอกวัดนะเพียงแต่คนที่อยู่นอกวัดที่เขาแสวงหาความสบายกาย นะ หลายคนก็เห็นว่าความสบายกายนี่มัน เป็นของชั่วคราว สู้ความสบายใจไม่ได้ความสบายใจคือความสงบ แต่พอไปปรารถนาหรือหวังความสงบจากสิ่งแวดล้อม จากสถานที่จากผู้คนแวดล้อม อันนี้ก็จะ มักจะลงเอยด้วยความผิดหวังด้วยความทุกข์นะเพราะว่า สิ่งที่รอบตัวไม่ว่าจะเป็นสถานที่หรือผู้คนเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าจะถูกใจเราไป ตลอดหรือ เสมอไปนะ แต่ถ้าว่ารู้จัก แต่ถ้าหากไม่คาดหวังจากชีวิตว่ามันจะต้องให้ความ สะดวกสบายกับเราไม่ได้อยู่ไปเพื่อแสวงหาความสะดวกสบายหรือเอาความสะดวกสบายมาปรนเปรอตน แต่มุ่งที่จะหาความรู้ เรียนรู้จากชีวิต เรียนรู้จากประสบการณ์เรียนรู้จากทุกสิ่งทุกอย่างเรียนรู้มาทั้งจากกายและใจของตัว ไม่ว่ามีอะไรเกิดขึ้น กับเรา ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นกับชีวิตไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับกายและใจ มันก็ดีทั้งนั้นเพราะมันทำให้ได้ความรู้ อย่างมาภาวนามาเจริญสติมาปฏิบัติธรรม ถ้าไม่ได้หาความสงบเพราะติดสงบแต่ว่ามาเพื่อที่จะเรียนรู้กายและใจ ถ้าปวดเมื่อยมันก็ได้ความรู้หรือว่ามีความเครียดหรือมีอารมณ์เครียดอารมณ์โกรธเกิดขึ้นในใจก็ได้ความรู้ นะได้เห็นอารมณ์ต่างๆว่ามันมีสภาวะอย่างไร นะ แม้กระทั่งตัวหลงความหลงนะ มันมีสภาวะอย่างไรเราก็ได้รู้ แล้วเราก็ได้เห็นมันก็ไม่เที่ยง มาแล้วก็ไป ความโกรธก็เช่นเดียวกันความทุกข์ก็เช่นเดียวกันมาแล้วก็ไป แต่ถ้าว่าเราพร้อมที่จะเรียนรู้จากทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจ ไอ้ความเครียดความหงุดหงิดผิดหวังมันก็จะน้อยนะ อารมณ์ ความหงุดหงิดผิดหวังความเครียดมันก็เกิดขึ้นเฉพาะคนที่แสวงหาความ สงบในจิตใจ พอใจไม่สงบนะก็ผิดหวังก็หงุดหงิด พอมันมีความคิดฟุ้งซ่านเกิดขึ้นมากมายก็ หงุดหงิด เพราะมันไม่เป็นไปดั่งใจเพราะมันไม่ถูกใจ แต่ถ้าหากว่าปฏิบัติเพราะ ต้องการรู้ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับใจ อะไรอารมณ์ใดเกิดขึ้นกับใจก็ได้ความรู้ ที่จริงเนี่ยถ้าวางใจเป็นแบบนี้นะพอเจอทุกข์เนี่ยนะ แทนที่มันจะเป็นทุกข์มันก็จะกลายเป็นรู้ทุกข์ไป เพราะพระพุทธเจ้าก็สอนนะว่าเนี่ยความทุกข์เป็นสิ่งที่ต้องรู้ นะอันนี้คนที่แสวงหาความสบายมันจะไม่เข้าใจนะว่าความทุกข์เป็นสิ่งที่ต้องกำหนดรู้ได้อย่างไร แต่คนที่ใฝ่รู้เนี่ย ก็จะได้เปรียบนะเพราะว่า เมื่อมีทุกข์แล้วนะเราก็รู้จัก ก็ควรจะรู้ทุกข์นะ ถ้าเรารู้ทุกข์เราก็ไม่เป็นทุกข์ คนที่ใฝ่รู้เนี่ยเจอทุกข์นี่เขาจะพยายามรู้ทุกข์รู้จักทุกข์ให้มากขึ้น ว่ามันมีสภาวะอย่างไรเกิดจากอะไร ส่วนคนที่แสวงหาความสุขสบายพอเจอทุกข์ก็จะหงุดหงิด โวยวายตีโพยตีพายกลายเป็น เข้าไปเป็นผู้ทุกข์ ก็เลยทุกข์หนักขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในการไม่ว่าจะดำเนินชีวิตหรือจะเป็น ผู้ปฏิบัติก็ตามเนี่ย ให้เราพยายามรักษา ท่าทีหรือสำนึกนะของการเป็นผู้ใฝ่รู้เอาไว้ อย่าเป็นผู้ใฝ่เสพอย่าเป็นผู้แสวงหาความสุขสบาย แต่เป็นผู้ที่พร้อมที่จะเรียนรู้จากทุกข์ เจอทุกข์ก็ยอมรับแล้วก็เรียนรู้จักมัน อย่างนี้แหละจึงจะก้าวจากทุกข์ได้